สี่ห้าวันมั้งที่ไม่ดัง แล้วมันก็ดังอีก
ทำไมมอไซค์มา เอากลับได้เหรอ
ได้
นี่เป็นแบบเวียดนาม
ได้
เราเปลี่ยนไฟข้างบนนะ
เป็นขวา มันโยกไปได้ข้างไหน
ไม่ลองเปลี่ยนเลย
มันขึ้นลงไม่ได้เมื่อเช้าเนี่ยใช่
มันต้องเปลี่ยนกันแหละ
มันเอาเอาเข้ามาไม่ได้
ชอบมีคนอาการเปลี่ยนไฟข้างบน
พี่
มันขึ้นลงได้อย่างธรรมดาปิ๊บปิ๊บเงี้ย
โยกข้างหลังไม่มาข้างหลัง
เพราะว่าพี่เริ่มไม่ไหวแล้ว มัน
เมื่อเช้าอ่ะ
มัน มันแต่แรกมันแปดใช่ไหมมันเริ่มมีเจ็ดมีสามแล้วเจ็ดกับสามอยู่แขนเดียวกันด้วย
มาข้างหลังไม่ได้
ขวาดิถ้ามาข้างหลังไม่ได้
เออ
อืม
ใช่ปะ
ใช่ใช่
อันนี้มันขึ้นลงก็เดินหน้า
ขึ้นลงได้
แต่มันไอ้ยขึ้นลงก็
มันถอยหลังถอยหลัง
ซ้ายขวา แต่อันนี้หลังไม่ได้ ขวานี่มันเปลี่ยนจัดไป
เปลี่ยนไม่ได้มันบอกให้เปลี่ยน
ไม่ยาก พี่มาแน่นอน
ถ้าแบบนี้ต้องมาเขาบอกอีกสามปีจะมาโอ้โห
อ่ะแล้วรถอยู่เนี่ยโอ้ยเสียตังค์เยอะ